โถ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  ตำไส้ตันครับมื้อนี้ ตำไส้ตัน แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ มีบ่าวกันแน่ แม่นกนำครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มาสามคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ได้เมนูครับ ตำไส้ตันพี่น้องเอ้ย ไส้ตัน ไส้ตันพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
ไส้ตันงามๆ
ใหญ่ๆ เลยครับ เบิ่ง ตันจูรู <laughs> แซ่บๆ ครับ มื้อนี้แกมผักสลัดแน่ มะแข้งพร้อมครับ มะเขือนำ มาพี่น้องมา บ่หลายครับ เห็นระเบ้อกินก็ยากคือกัน
พี่น้อง ได้บ่าวดำก็ได้ ระเบ้อตัดผมใหม่เด้อพี่น้อง หล่อบ่
หล่อบ่หล่อบ่จักล่ะครับ ลุยเลย จักแต่ว่าต้องแซ่บ ลุยเลย มันหอมนะ
เพิ่นอดบ่ได้ เพิ่นว่าไปนำมื้อนี้เพิ่นว่าพี่น้อง แซ่บแท้เบ้อ
ครับ
ฉลองทรงผมใหม่ระเบ้อน่ะ
ฉลองเนาะ
ครับเหรอ แซ่บจนบ่อยากบอกพี่น้อง
เพราะสิเหนียวบ่เหนียวเนาะ
กรุบๆ เลยค่ะพี่น้อง
ตอนก็มี
แม่นกตำแบบน่าเคย เผ็ดเปรี้ยวหวานนะพี่น้อง คล้ายๆ ยำ แต่หักนัวน้ำปลาร้าพี่น้อง
เผ็ดบ่
มะแข้งสดแฮง
หวานเนาะ แข้งกกนี่
น่ะ กกก็บ่แข็งขนาดนั้น
บ่ได้มากินซื่อๆ ครับ ลักคนมาแข่ง
น้ำปลาร้านัวๆ เลย จ้ำ นั่นละ
ลุกใส่เลยบ่
ก่อข้อลุกใส่เลย เพลงอยู่ ต้มนะ แซ่บคือหอมฮะ เอาแม่นมาผู้สาวเหรอบ่ หึ มักผู้สาวหรือยัง
ยัง
ยังครับ ยับเข้ามาเร็ว เอาบ่ นี่ เอาเลย เอาตอนใหญ่ๆ เลย อิ่มบ่
ในนางคาพ่อดำกินแซ่บอยู่แล้วครับ
แป๊บนึงนะ
ออกมันๆ เนาะ มึง ลองมึงทั้งกกมันเนี่ย
ตอนใหญ่ๆ เนาะ
นุ่มขนาด หอมใบมะกรูด แม่น ต้มใส่ใบมะกรูดครับ
คะแนนย้านบ่ส้ม บีบใส่อีก พ่อดำย้านส้มเลยพี่น้อง หอมบักนาว
หอมบักนาว บักนาวหยังก็บักนาวแป้น
บักนาวแป้น น้าบ่าวเอามาฝากแต่อันนั้นบ่ กำแพงเพชรเลยค่ะพี่น้อง
ใบมะกรูดบ่แม่นว่าแต่ว่าต้มครับ ตำมันก็ยังใส่ <laughs> เฉพาะมันหอม
ดับคาว
อิ่มแล้ว
มันสิอิ่มแล้วฮะ กินเพื่อพี่น้องนะ
แซ่บก็ดอกเนาะ
นกว่ากันกินแต่คำ
กินเพื่อพี่เพื่อน้องนะ นั่งอ่างทรงผมหล่อพี่น้องเลยนะ
เอาตัวนี้
หล่อแฮงพี่น้อง มื้อนี้แม่นกพาไปตัด
เอาหนึ่งคำเนาะ
ครับ
มื้อนี้บ่มีจุกครับ มื้อนี้ตัดจุกนะ
เอาแล้ว แม่นกพาไปตัดจุกพี่น้อง สิเข้าโรงเรียนใหญ่ล่ะค่ะ แต่งตัวหล่อๆ ช่างเพิ่นอันนั้น เพิ่นท้วงอยู่ว่า ตัดผมแบบหล่อแบบทรงยังแบดเลยพี่น้อง
ทรงยังแบดบ่ได้ดิ
ทำคือหล่อเหอะ
วางตันๆ มันแฮงแซ่บ ให้บ่ได้ดอกครับ มันแข็ง สด
บ่ได้เอาบ่วง
หวานครับ อ๋อ เอามานี่พ่อดำสดโลดแล้วครับ เรียงกัน
เบิ่งตอนเอาน้ำมันแซ่บ
มา
เผ็ด
กินผักปะ เจ็บตาปะ
เผ็ดก็ซอยบ่ได้ครับ บ่ได้ถือน้ำมา
นั่งให้กำลังใจพี่น้องนะ
นั่งให้
พี่น้องมื้อนี้มีตอนใหญ่ๆ นุ่มๆ กรุบๆ เลย
บางคนก็เอิ้นว่ามดลูกนะครับ ตัวนี้
ไส้ตัน
เผ็ดนัวพอดีครับมื้อนี้
อ่างคือผมหล่อพี่น้อง ยิ้ม ยิ้มให้พี่น้องนำ กินไปยิ้มไป ตอนหน่อยปะ มาแห้ง
ตอนนี้ยังยิ้มได้อยู่ครับ จักหน่อยมันสิไห้ มันเผ็ด
มันบ่ได้เผ็ดขนาดนั้นเลย บ่าวนกเอาทรงให้ช่างเบิ่ง ก็บอกว่าเอาทรงนี้เด้อพี่น้อง ละเบอหล่อ หล่อคือกันกับพ่อดำเลยมื้อนี้ หรือว่าหล่อกว่า
ให้ลาวหล่อกว่าเลยครับ
หล่อกว่าอยู่ พ่อดำหล่ออยู่บ่ พ่อดำหล่อนิดหน่อยเนาะ ละเบอหล่อกว่า
ฝนกำลังตกมาทีเดียว เขียดน้อยก็ฮ้องแล้ว
มื้อนั้นตกแฮง
จักหน่อยครับ จักหน่อยพี่น้องก็สิได้ยินเสียงเขียดน้อยรัวๆแล้วครับ จักหน่อย คันฝนตก ตามบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละครับ
ให้ละเบอตอนนึงก่อน
มื้อนี้ได้มาอยู่ทุ่งนาเขียวๆครับมื้อนี้ นากำนันพุ้นเด้อ
ลูกชายหลามานำ กินหยังกะแซ่บมื้อนี้พี่น้อง
เต็มปากเต็มคำเลยครับ
แซ่บแฮงบ่
เอามาตำเบิ่งครับ ไส้ตัน
นุ่มๆ พี่น้องบอกว่ากินแล้วก็บอกรสชาตินำแหน่ สิออกนุ่มๆ กรุบๆ แต่รสชาตินี่สิออกเปรี้ยวหวาน
นั่น
แล้วก็เผ็ดนิดหน่อย
ครับ ที่แน่นะ แซ่บครับ เสียงหยัง เสียงกบครับ นาเพิ่นมีกบ
นัวน้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง
ปกติกบฮ้องนี่ฝนน่าสิตกได้
เนาะ
เสียงเขียดน้อย
แม่น มันเดือน 6 แล้วครับ
เสียงกบอะไรบ่ อบอบอบ นี่หม่องใดเนาะ
มาอยู่ในไฮ่นา
ไปจับกบก่อนที่เมือเฮาเมือ เอามา เบิดยัง
ครับ ฝนแฮงครับ มีโอกาส
ต้องคายก่อน
ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
บ่คายดอก ยำเลย นุ่ม
ฝนตก มีกบ มีอึ่ง มีเขียดครับ ทางบ้านบ่าวดำ
ยำไปเนาะ
ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อครับ
เฮาดำเคยไปก้านกบอยู่
เคย กบเขียดเคยไปเบิดแล้วครับบ่าวดำ
กบกับเขียดอันใดตัวใหญ่
กบ
<laughs> ระเบ้อเคยเห็นกบอยู่
กบน่ะตัวใหญ่ตาบานๆนะ
กบกับคังคากบ่หำมักกินอันใด
กบ
เอาคังคากบ่หำเคยกินแล้วบ่ <laughs> ยังบ่เคยกินพี่น้อง
แซ่บครับมื้อนี้ อิ่มเป็นที่เรียบร้อย บ่าวดำก็ได้
อีกคำหนึ่ง
เอาเลย
เพื่อพี่เพื่อน้อง
เพื่อพี่เพื่อน้อง
เบอร์เฮาคนละคำ
จัดครับ
เอาอีกคนละคำ
ส่ายหัวแล้วครับ
เพื่อพี่น้อง
เรากินเลย
แซ่บๆ มื้อนี้ เอาพอดีแซ่บครับ อันนี้ก็น้องวุ้นกับน้องวายครับ อยู่เฮือนทาคือเก่า <laughs> ช่วงนี้ปิดโรงเรียน เพิ่นก็บ่ค่อยได้มานำเนาะ อิ่มบ่แม่นก
อิ่มค่ะ
หว่างสองสามมื้อพี่น้องทางอันยูทูบเนาะ เพิ่นมาเล่นนำ มีแต่ยูทูบเบอร์ครับ ดีใจหลาย บ่าวดำก็ได้ อยู่เฮือนก็มีหมู่มาเล่นนำ <laughs> เอา มื้อนี้ครับ ฝากพี่ตอนน้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากพี่น้องเฮาเห็นวิดีโอนี้คลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ
ยิ้ม
บ่ว่าสิอยู่ทางเพจก็ดี อยู่ทางยูทูบก็ดีครับ ทางยูทูบก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าไปค้นหาเบิ่งได้ครับ ฮักนกชาแนลครับ
ติ๊กต็อกก็มีเด้อค่ะพี่น้อง
เพจจริง ติ๊กต็อกก็มีครับ เอา ฝากพี่ตอนน้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย นอนหลับฝันดี เอา มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ สำหรับมื้ออื่นอยากให้กินหยังกะคอมเมนต์ไว้ได้เด้อครับเด้อ ใต้คอมเมนต์เป็นกันเองครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ